คาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกนี้ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะมะอะอุ นิพพานะ ปัจจโย โหตุ สาธุ ย่อได้ว่า นะโมพุทธายะ ซึ่งเป็นพระนามย่อของพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ในภัทรกัปนี้ และตรงกับคาถาเปิดจิตรับแสงทิพย์ ของแสงทิพย์อริยธรรมด้วย นะ คือพระพุทธเจ้ากกุสันโธ ผ่านมาแล้ว 9 ล้านล้านปี โม คือพระพุทธเจ้าโกนาคม ผ่านมาแล้ว 6 ล้านล้านปี พุทธ คือพระพุทธเจ้ากัสสโป ผ่านมาแล้ว 3 ล้านล้านปี ทา คือพระพุทธเจ้าสมณโคดมของเรา ผ่านมาแล้ว 2,552 ปี ยะ คือพระศรีอริยเมตไตรโย รออีก 3 ล้านล้านปี อุบัติมาในโลกตามพุทธพยากรณ์ นะมะพะทะ รองประธานพระคาถา เป็นพระคาถาดินน้ำไฟลม คือธาตุทั้งสี่ ซึ่งมาพ้องกับ นะมะพะทะ คาถาเปิดตาทิพย์ ตาปัญญา เพื่อรับอัญเชิญพระ 7 พระองค์เข้าตัวของแสงทิพย์อริยธรรมด้วย นะ คือธาตุน้ำ เป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ ควรท่องจำไว้ทุกคน มะ คือธาตุดิน ช่วยให้อยู่ยงคงกระพันชาตรี พะ คือธาตุไฟ ช่วยป้องกันภูตผีปีศาจ ทะ คือธาตุลม เป็นกำบังแคล้วคลาดศัตรูมองไม่เห็น จะภะกะสะ เสริมพลังธาตุทั้งสี่ จะเสริมพลังธาตุน้ำ ทำให้อบอุ่นเย็นสบาย คอยช่วยเหลือผู้อื่น พะ เสริมพลังธาตุดิน ทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่อ่อนแอมีฤทธิเดช มะเดชา กะเสริมพลังธาตุไฟ ช่วยทำลายล้างสิ่งอาถรรพ์และโรคภัยไข้เจ็บ สะเสริมพลังธาตุลม เมื่อไฟจะดับลมก็พัด สิ่งร้ายกลายเป็นดีจนกลับร่ำรวยอีกครั้ง นะมะอะอุ ธาตุแก้วครอบจักรวาล นะสร้างเสริมหนุนธาตุน้ำ คือแก้วมณีโชติรส แก้วสารพัดนึกมีกายสิทธิ์ ถ้าพญามารได้ไว้พุทธศาสนาจะไม่มี มะสร้างเสริมหนุนธาตุดิน คือแก้วไพฑูรย์ช่วยหนุนความคิดคำพูด เช่นพระเครื่องรางของขลัง อะ สร้างเสริมหนุนธาตุไฟ คือแก้ววิเชียร เพชร ทำให้เกิดจิตหนักแน่นมั่นคงป้องกันภัยทั้งปวง อุ สร้างเสริมหนุนธาตุลม คือแก้วปัทมราชมหาราชา โชคลาภวาสนาค้าขาย หน้าที่การงาน อานิสงส์ น้ำทำให้อยู่เย็นเป็นสุข ชื่นอกชื่นใจ ไฟทำให้สว่างไสวโชติช่วงชัชวาล